สวัสดีค่ะ ornpailinvariety มาแล้ว เรามาพูดเรื่องการตาย มื้อนี้ก็สิเว้าการตายเป็นตอนจบนะคะ เว้ามาแล้วสองตอน พิธีกรรมรายละเอียดมันหลายเนาะ มื้อนี้สิมาเว้าถึงขั้นตอนของการใช้ไม้ข่มเหง ใช้ไม้แก่นสองท่อนยาวประมาณ 2 วาเศษ ใช้สำหรับบังคับบ่ให้โลงนี่ตกจากกองฟอน การเอาไม้ข่มเหงไว้เช่นนี้ถือว่าเป็นการสอนคนว่า คนเฮานั้นบ่ว่าสิชั่วดีมีจน ว่าเล็กว่าใหญ่ว่าน้อยเพียงใด ก็ต้องมีผู้ปกครองคอยควบคุมดูแล ว่ากล่าวตักเตือนอยู่ตลอด การหว่านกัลปพฤกษ์ล่ะ หมากเงินหมากทองเรียกว่าหมากกัลปพฤกษ์ เขาเอาผลไม้ก้านกล้วยตัดเป็นท่อนๆ หรือไม้ขีดไฟ เสียบสตางค์เข้าไปข้างใน ก่อนจะเผาศพก็มีการหว่านกัลปพฤกษ์ ผู้คนก็สิวิ่งกันเก็บเอา เบิ่งแล้วก็น่าสนุกสนาน แต่ว่าซุมื้อนี้เขาบ่ได้เอากล้วยเอาอันหยังคือว่าแล้วนะคะ เขาก็สิเอากระดาษเงินกระดาษทองมาห่อเงินเหรียญเงินบาท หรือบางคนก็ประดิษฐ์ประดอยอย่างงดงามหว่าน การมาติกาบังสุกุลศพ ก่อนจะเผานี่ก็สินิมนต์พระสวดมาติกา เสร็จแล้วก็โยงด้ายจากโลงให้พระชักบังสุกุล เสร็จแล้วพระให้พรแล้วลงมือเผาต่อไป มื้อใดที่บ่ควรเผาศพก็วันพระ วันอังคาร แล้วก็วันถูกเก้ากอง ก็ถือว่าเป็นวันที่บ่ควรเผา วันพระนั้นเป็นวันที่พระสงฆ์ทำกิจการทางศาสนา ญาติโยมก็จะพากันไปรักษาศีลฟังธรรม วันอังคารถือเป็นวันแข็ง ถ้ามีความจำเป็นจึงจะต้องเผา ให้ทำการอุปโลกน์เสียก่อน คือเมื่อนำศพไปถึงป่าช้าแล้ว คนหนึ่งก็ทำพิธีขุดหลุมจะฝัง พระสงฆ์จะไปขอแผ่จากญาติโยม ขอให้ญาติโยมช่วยกันหาฟืนมาให้ แล้วจัดการเผา ส่วนวันเก้ากองนั้นเป็นอีกวันหนึ่งที่บ่เคยเผาด้วย ถือว่าเป็นทั้งสามมื้อนี้เป็นวันนำความเดือดร้อนมาให้นะคะ การเผาศพสำหรับจุดศพนั้นเขามีไว้ต่างหาก ใช้ไต้หรือจุดเทียนห้ามบ่ให้จุดติดต่อกัน ถือว่าไฟธรรมดาก็ดี ไฟราคะโทสะโมหะก็ดี ไฟทั้งนี้เป็นของฮ้อน ถ้าไปต่อกันเข้าจะลุกลามใหญ่โต ไหม้บ้านเมืองทำลายทรัพย์สิน อาคารบ้านเรือนเสียหายพินาศ เผาแล้วกลับบ้าน ก็มีการบายศรีสู่ขวัญให้ เพื่ออยู่เย็นเป็นสุขต่อไป การเก็บกระดูกเมื่อเผาศพครบ 3 มื้อแล้วก็เชิญญาติพี่น้องนิมนต์พระสงฆ์ไปทำพิธีเก็บกระดูก จัดอาหารไปหนึ่งที่เมื่อถึงป่าข้างหลุมเผาศพแล้วก็นำอาหารไปเลี้ยงผี บอกว่าพรุ่งนี้สิไปกินข้าวแจก ลูกหลานจะทำบุญแจกข้าว พอบอกแล้วก็กองกระดูกก็เป็นรูปคนนอนหงาย สมมุติว่าตาย แล้วก็หันหัวไปทางทิศตะวันตก แล้วก็นิมนต์พระมาบังสุกุล พอเสร็จแล้ว ลบรูปหุ่นนั่นเสีย ทำรูปหุ่นใหม่ให้หันหัวไปทางทิศตะวันออก สมมุติว่าเกิดใหม่ เอากระดูกใส่ในหม้อวางไว้ตรงกลางรูปหุ่น แล้วนิมนต์พระสงฆ์บังสุกุลเป็น แล้วเขี่ยถ่าน ขี้เถ้าขี้ถ่านที่เหลือลงไปในหลุมฝังศพ กระดูกก็จะนำไปฝากอยู่วัด แล้วก็จัดก่อเจดีย์ แล้วแต่กรณี ถ้าฤดูปีหน้าฟ้าใหม่มาบังสุกุลทำบุญก็ให้เฮ็ดทานตามประเพณี การเผาแบบคนโบราณนอกจากจะเฮ็ดเป็นโลงแล้วยังทำเป็นรูปนกหัสดีลิงค์ นกตัวนี้ตัวใหญ่แฮง คนเป็นใหญ่เป็นโตมีเกียรติมีชื่อเสียงก็สมควรจะให้เผาแบบนี้ ประวัติมีว่านกหัสดีลิงค์นี่ เป็นนกใหญ่ โตใหญ่ท่อช้าง อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ เรียกชื่อตามเจ้าของภาษาว่า หัตถิลิงคสกุโน เรียกตามภาษาของเฮาว่านกหัสดีลิงค์ เรื่องย่อมีอยู่ว่า พระเจ้าประวันรัตนะ เจ้าเมืองโกสัมพี นั่งผิงแดดอยู่กับราชเทวีมีครรภ์แก่ พระนางห่มผ้ากำพลแดง นกเข้าใจว่าเป็นก้อนเนื้อ จั่งบินมาโฉบเอาไปวางไว้ระหว่างคาคบไม้ไทร พระนางปรบมือร้อง นกตกใจบินหนี พระนางจึงลงจากคาคบไม้ แล้วประสูติพระโอรสในขณะที่ฝนตกฟ้าฮ้อง จึงขนานนามพระโอรสว่าอุเทน ชาวอีสาน เมื่อเจ้าเมืองหรือพระสงฆ์ผู้หลักผู้ใหญ่ถึงแก่กรรม มักจะทำศพเป็นการใหญ่โต หีบศพก็ทำแบบโบราณ มีบุษบกหลายชั้น ทำรูปนกหัสดีลิงค์ ตั้งบนกองฟอน ตั้งหีบศพบนหลังนกหัสดีลิงค์ ปลูกปะรำใหญ่โต แล้วก็สูงค่อม มีมหรสพครบงาน แล้วก็ทำบุญทำกุศลครบ 7 วัน 7 คืน ถือว่าวันเผาก็ทำพิธีฆ่านกหัสดีลิงค์ แล้วจั่งเผา ผู้นำชาวอีสาน คือพระตาพระวอก็ปรากฏว่าทำศพแบบ นกหัสดีลิงเอาศพพระวอ พระตาขึ้นไปตั้งบนหลังนกมีมหรสพครบ7 วัน 7 คืนแล้วเผาอยู่ณบ้านทุ่งบ้านดูบ้านแกเขตนครจำปาสักนะคะ ลูกชายของพระตาสองคนคือท้าวคำผง เจ้าเมืองอุบลเป็นคนแรกนามว่าพระปทุมราชวงศา และท้าวพรหมเจ้าเมืองอุบลคนที่สอง พระนามว่าพระพรหมราชวงศา กับลูกชายท้าวคำผง ชื่อกุทอง เจ้าเมืองคนที่สามนามว่า พระปทุมราชวงศา เจ้าเมืองทั้งสามองค์นี้ ครองเมืองอุบลมาเป็นเวลา80 ปีเศษ ถึงเวลาแก่กรรมกสิจัดทำศพแบบนกหัสดีลิง มีมหรสพครบงาน7 วัน 7 คืน ณบริเวณทุ่งศรีเมืองในเมืองอุบล อันนี้ก็จากหนังสือประวัติเมืองอุบลโดยศิลปิติกวงศ์พ.ศ. 2479 นะคะ ฝ่ายพระสงฆ์เมืองอุบล เมื่อท่านเจ้าเมืองหรือชาวเมืองเรียกกันว่า ย่าท่านธรรมบาล วัดป่าน้อยซึ่งมีสมณศักดิ์เป็นเจ้าคุณพระอริยวงศาจารย์ ปลายรัชกาลที่ 5ท่านถึงมรณภาพก็จัดทำศพแบบนกหัสดีลิง มีมหรสพครบงาน7 วัน 7 คืน เผาอยู่วัดป่าน้อยเมืองอุบล อีกองค์หนึ่งคือย่าท่านดีโลด หรือที่ทางการเรียกว่าพระครูวิโรจน์รัตนโนบล เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อปี 2485 เมื่อท่านมรณภาพลง ก็จัดศพแบบนกหัสดีลิง ตั้งศพบำเพ็ญบุญ แล้วก็มีมหรสพครบขั้น7 วัน 7 คืนณวัดทุ่งศรีเมือง อันนี้ก็จากประวัติทุ่งศรีเมืองพ.ศ. 2514 เด้อค่ะ การจัดทำศพแบบนกหัสดีลิงนี่ถือเป็นเกียรติประวัติอย่างสูง สมควรได้รับเกียรติเช่นนั้น ต้องได้ทำประโยชน์แก่ประเทศชาติและพระศาสนามากมาย คนเฮาเจ้าข่อยนี่คือสิบ่ได้เฮ็ดพิธีแบบนั้นดอกก็เผาธรรมดานี่แหละ ส่วนเจ้าเมืองและพระสงฆ์ผู้หลักผู้ใหญ่ในภาคอีสาน ซึ่งได้รับทำความดีจำนวนมาก เวลาทำศพก็จะได้เฮ็ดแบบนกหัสดีลิงนี่ หรือไม่ผู้เขียนก็ บ่สามารถมาเว้าได้เบิด จึงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ พระมหาปรีชาปริญญาโณเพิ่นบอกว่า การเผาศพเกี่ยวกับการตายนี่คนโบราณมีข้อห้ามยุบยิบ จุดประสงค์ของผู้ห้ามก็เพื่อต้องการให้เกิดความเป็นมงคล ผู้อยู่ก็ให้อยู่สบาย ผู้ตายก็ให้มีความสุข ข้อที่คนโบราณห้ามไว้ก็มีดังนี้นะคะ อายุบ่ถึง10 ปี ตายแล้วห้ามบ่ให้เผา ถ้าจะเผาจะเกิดความชิบหายแก่พ่อแม่พี่น้อง เผ่าพงศ์วงศาคณาญาติและทรัพย์สินเงินทอง ข้อ 2 ตายเพราะโรคท้องร่วงหรือลงท้องห้ามบ่ให้เผา ตกน้ำตายตกเฮือนตายห้ามบ่ให้เผา ฟกบวมตายห้ามบ่ให้เผา ตายเพราะช้างม้าเหยียบเสือกัดงูกัดควายขวิดตกต้นไม้ตายผีกินของพวกนี้บ่ให้เผา ตายเพราะมีดหอกดาบหลาวแหลมเหล่านี้ห้ามบ่ให้เผา ตายเพราะสู้รบกันด้วยหลาวแหลมเหล็ก โลกลงแดงห้ามบ่ให้เผา ถ้าเผาจักสิเกิดอันตรายแก่เจ้าบ้านและพ่อแม่พี่น้อง ถ้าจะเผาให้นำไปเผาหม่องอื่นห้ามเผาร่วมป่าช้า ถ้าเผาร่วมป่าช้านี่จักเข็ดจักขวงแก่ไพร่พลเมืองสิเกิดความบ่สงบในบ้านเมืองนั้นนะคะ ผู้ตายทั้ง7แบบนี้เขาว่าห้ามบ่ให้นับถือเป็นค้ำนะคะ หรือเป็นผีเรือนหรือเป็นของรักษา ถ้านับถือเวลาทำผิดเขาจะมาถามกินงัวกินควายหมูเห็ดเป็ดไก่กับเฮาซุมื้อ ถ้าเฮายอมให้ก็เสียของ ถ้าบ่ให้มันก็จะเป็นปอบเป็นเป้าผีโพงมากินเฮาแทน เพิ่นก็เลยบ่ให้ถือนะคะ พวกตายโหงเรียกว่าง่ายๆเนาะ ตายผิดธรรมชาติ 8 เวลาหามลงเฮือนนี่ให้หว่านขี้เถ้ารอบบ้าน เมื่อผีไปถึงป่าช้าแล้วคนที่อยู่บ้านให้เอาเสื้อผ้าพี่น้องผีไปซ่อนไว้ เวลากลับมาจากเผาห้ามเหลียวหลัง มาถึงแล้วให้แสดงอาการย้านผี ผู้ที่อยู่บ้านก็ให้ปิดประตูเฮือน ผู้ที่มาจากเผาผีอาบน้ำให้สะอาดทุกคน แล้วจึงเปิดประตูให้ขึ้นไปบนเฮือนผู้หลักผู้ใหญ่ จังให้ศีลให้พรนะคะ ถ้าเฮ็ดได้ดังความกล่าวมานี่จะปราศจากทุกโศกโรคภัยอยู่เย็นเป็นสุข 9นะคะ เป็นกำเริบตายนี่ หรือคนป่วยบ่หายนี่ต้องการจะย้ายไปรักษาในที่อื่น ให้นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีสวดให้แล้ว จังให้เข้าในเฮือน ถ้าตายก็ให้เอาไปหม่องอื่น ถ้าเผาก็เผาร่วมป่าช้าจะเข็ดจะขวงไพร่พลเมืองคือกัน อันนี้ก็ได้ ไม้ล้อเกวียนและตีนเกวียนที่หักแล้วห้ามบ่ให้เอาไปรองตีนบันได เป็นของกะลำคนอีสานเนาะ ห้ามปลูกผีนั่ง ถ้าทำจะเกิดอันตรายแก่พ่อเฮือนแม่เฮือน ลูกหลานญาติพี่น้อง ข้าวของเงินทอง อันนี้มาจากหนังสือ ธรรมโมสอนโลกนะคะ หมายเหตุการฝังศพเป็นปัญหาที่ถกเถียงกันมาตลอด เพราะว่าเกจิอาจารย์บางคนว่าควร บางคนก็ว่าบ่ควร โดยอ้างตำรานี้ ตำราที่ห้ามก็ห้ามเพียงว่าคลำบ้างจะเป็นอันตรายบ้าง จะพินาศฉิบหายบ้าง ถึงขายตัวบ้าง เมื่อเป็นเช่นนี้เราจะแก้ไขจั่งใด สมมุติว่าห้ามบ่ให้เผา แต่เราจำเป็นต้องเผา เราสิต้องเฮ็ดจั่งใด โบราณแนะนำไว้จั่งซี้ ในที่ที่ซึ่งบ่มีพระสงฆ์เป็นประธาน ถ้าเราสิเผา เราก็จัดการบวงสรวงศพ บอกให้ศพทราบแล้วตามความจำเป็น แล้วก็ร้องขอศพอย่าให้เบียดเบียนนะคะ ในที่ที่ซึ่งพระสงฆ์เป็นประธาน ท่านจะสั่งให้เผาก็จัดการไปตามท่าน ถ้าเฮาทำตามดังนี้ เรื่องที่ร้ายก็กลายเป็นดี นี่ก็เป็นประเพณีอีสานโบราณบ้านเฮาที่เชื่อถือมานมนานนะคะ หลายปี หลายร้อยปีมาแล้วนะคะ ถ้าลูกหลานญาติมิตรเฮ็ดได้ตามนี้ ก็จะเกิดความเป็นสิริมงคลนะคะ ให้แง่คิดอะไรต่างๆ มากมาย ผู้เว้ามื้อนี้ก็หวังว่าผู้ฟังจะนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไปประยุกต์ใช้กับสมัยเฮานะคะ ซึ่งยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ป่าก็บ่ค่อยมี มีแต่เมรุนะคะ แต่มีบางอย่างซึ่งเห็นในงานศพก็ยังมีการปฏิบัติรักษาถือครองกันมาอยู่ อันใดที่มันหาบ่ได้แล้ว คือโบราณเพิ่นก็มาประยุกต์เอานะคะ มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับฟังรับชมจนจบคลิป ขอกุศลผลบุญจงเกิดแก่ทุกท่าน ขอความสุขความเจริญจงเกิดแก่ทุกท่าน มีด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ เจริญทั้งทางโลกทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุ สาธุ